สวัสดีครับมารู้จักกับมเหสีของพระเจ้า thibaw กษัตริย์องค์สุดท้ายของพม่า พระนางศุภยาลัตเป็นพระธิดาของพระเจ้ามินดงกับพระนางอเลนันดอร์พระมเหสีรอง พระนางศุภยาลัตได้นิสัยความโหดร้าย และขึ้หึงมาจากพระมารดาเมื่อพระเจ้ามินดงงอประชวรหนักใกล้สวรรคต พระนางอเลนันดอร์เรียกประชุมเสนาบดีกดดันให้เลือกเจ้าชาบ thibaw พระโอรสองค์หนึ่งของพระเจ้ามินดงที่มีนิสัยอ่อนแอทรงเชื่องช้าเพื่อจะได้ถูกควบคุมได้ง่าย เมื่อเจ้าชาย thibaw ขึ้นครองราชย์จึงได้อภิเษกสมรสกับพระนางศุภยาลัตคณิษฐาคนและมารดาของพระองค์เอง จากนั้นไม่นานพระนางอเลนันดอร์และพระนางศุภยาลัตกับขุนนางฝ่ายของตนจัดการฆ่าล้างศัตรูทางการเมืองมีการสังหารพี่น้องของตนเอง และบริวารกว่า 500 คน เพื่อไม่ให้เข้ามาแย่งราชสมบัติการสังหารโหดครั้งนั้น ใช้เวลาถึง 3 วันระหว่างนั้น พระนางศุภยาลัตจัดให้มีการเฉลิมฉลองในพระนครใช้เสียงดนตรีกลบเสียงกรีดร้องส่วนพระเจ้า thibaw ถูกมอมด้วยน้ำจันทร์ ต่อมาพม่าเกิดความขัดแย้งกับอังกฤษ ด้วยพระนางศุภยาลัตไม่พอพระทัยที่อังกฤษ ให้ค่าสัมปทานไม้น้อย และเวลานั้นฝรั่งเศสอีกหนึ่งมหาอำนาจตะวันตกแสดงความสนใจจะขอสัมปทาน โดยให้ข้อเสนอที่ดีกว่าทั้งงอยังมีข่าวว่าอังกฤษตัดไม้เกินกว่าที่ได้รับสัมปทานราชสำนักพม่าจึงสั่งปรับอังกฤษถึง1 ล้านรูปีอังกฤษไม่ยอมและได้ ยื่นประท้วงพม่าก็ไม่ยินยอมจนในปี 2428 อังกฤษได้เรียกร้องหนักขึ้น เรื่อยๆ เช่น ขอเป็นคนควบคุมนโยบายด้านการค้าการเดินเรือของพม่ามิฉะนั้นจะรบกับพม่าพระเจ้า thibaw ตามพระทัยพระมเหสี เตรียมไพร่พลทหารรบกับอังกฤษ ฤททหารอังกฤษและอินเดียบุกพม่าได้ 14 วันยึดเมืองหลวงมันทะเลได้สำเร็จ เป็นการสิ้นสุดของราชวงศ์อลองพญาราชวงศ์สุดท้ายของพม่าเมื่อปี 2428 จากนั้นอังกฤษทูลเชิญเสด็จ พระเจ้า thibaw และพระนางศุภยาลัตกับพระธิดาไปประทับที่เมืองรัตนีประเทศอินเดีย โดยพระเจ้า thibaw และพระนางศุภยาลัตประทับที่อินเดียเป็นเวลา 31 ปีจนพระเจ้า thibaw สวรักต่อพระนางศุภยาลัตจึงขออังกฤษกลับพม่าพระนางสิ้นพระชนเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2468 ขณะพระชนมายุ 65 พรรษาที่นครย่างกุ้ง ประเทศพม่า ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจาก www.kz.co.th ขอบคุณที่รับชม และฝากกดติดตามด้วยนะครับ